สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้โหมาดูแมงป่องครับน้อง แมงป่องจากแดนแผ่นดินใหญ่ Liugong เก้าสามห้า เอส เก้าสามห้า เอ ครับ จะไปไหนเอ่ย จัดว่าหล่อครับนะนี่แกะป้ายแดงมา ตอนปีใหม่นะพี่น้อง สดมาก สีเหลือง Liugong S เก้าสามห้า เอ ขนาดสิบเจ็ดตันครับ เจ้าแมงป่องยักษ์ จากแดนแผ่นดินใหญ่กำลังเดินข้ามครับนะ ไต่ไร่อ้อย เพื่อไปตัดอีกมุมหนึ่ง สิบเจ็ดตันครับ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้า ขมิ้นนะขมิ้น ขมิ้นหกสูบ พอมันเร็ว เต็มเต็มนี่สี่ร้อยพลังมาไปน้องเออ ลอยยาง คนสร้างก็สร้างเก่งนะ เอ๊ะ จะไปตรงไหนเอ่ยนี่ พี่หลงตั้งรับว่ายังไม่เต็ม เออ อ๋อ สงสัยจะเปิดตรงนี้ครับโอ้หรือว่ากลับบ้าน เดี๋ยวดูก่อนครับ พอดีล้อยางก็ขับได้ครับนะ ไม่ต้องใช้เทรลเลอร์ เดี๋ยว ดูเจ้าแมงป่องจากแดนแผ่นดินใหญ่อ่ะ โอ้เสียงตีดีพี่น้อง ลองลองในรอบคันนะสามตัวเลย เอาละ ตุ๊บโอ้ เสียงกระหึ่มพี่น้อง วี ไอ พี ลุยแล้วต้องลุยแล้ว Liugong เอส เก้าสามห้า เอ เสียกรจัดให้ครับ โอ้ระบบระบายความร้อนอยู่ข้างบน ตีกันล้อฟรีด้วยนะพี่น้อง อ่าอุ้มได้เยอะนะอุ้มได้เยอะ เราจะอุ้มใต้ท้องครับนะ ตรงที่ลำเลียงสายพานลำเลียง อ่าระบบระบายความร้อนอยู่ข้างบนหมดครับ ล้อน่าจะเล็ก น้ำหนักนี่อยู่ที่ล้อหลังครับ อ๋อเดี๋ยวแกไป ไปเดินใส่พี่หลงครับนะ เดี๋ยวต้องดูด้วยว่ามีรถมาไหม นี่ถ้าล้างก็ไม่กิ๊กครับ ตั้งเป้าจากสองหมื่นตันพอปีนี้ อ้อยแพงไงช่วงนี้ ตันนี่ เกือบเกือบสองพันครับนะ ถ้าความหวานได้ อาพี่ลงครับ เออ ดูดูว่าจะได้กี่กิโลนะ ช่วงที่ เอาอ้อยใส่ครับ นี่พี่น้อง เอ๊ะได้สัก ไม่เยอะครับนะ สักร้อยได้มั้ง <laughs> หรือว่าห้าสิบกิโลกรัมครับ โอ้ ยางมันเล็ก จะแบนนี่เอาเปิดเปิดทางก่อนเปิดทางก่อน มีถังดับเพลิงครับเอาไว้ใครที่มีรถตัดอ้อยว่าเครื่องจักรหนักควรจะมีไว้ครับอากาศร้อนช่วงนี้หรือว่ารถสิบล้อรถบรรทุก ไม่แพงครับถังดับเพลิงก็อยู่หลัก หลักพันหรืออาจจะไม่ถึงนะเจ็ดแปดร้อยก็มีครับ มีไว้โดยเฉพาะรถเก่าๆเอ้า หลิวกงน้องหลิวกง ไม่ได้ทำรถตัดอ้อยอย่างเดียวนะ รถขุดก็ทำครับรถขุดก็ทำ โอ้ อ่าถอยหลังมาครับ หลิวกงกำเนิดเกิดมาหกสิบห้าปีแล้วพี่น้อง ปัจจุบันก็ยี่สิบสี่สาขาครับอยู่ในเมืองสยาม มีทั้งรถขุดหรือว่าแมคโครหรือว่าแมคโครนะครับหรือว่าเอ็กซ์คาเวเตอร์ หรือว่ารถมอเตอร์เกรดเดอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นบูลโดเซอร์สายดัน รถไถ มีหมดครับ เครื่องจักรอุตสาหกรรมรถบดถนนมีครับนะ ก็ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการเกษตรแล้วก็อุตสาหกรรมก่อสร้างนี่ มีหมดเหมือนกันครับ แบรนด์ก็จากแดนแผ่นดินใหญ่ครับ ก็เจอรถตัดอ้อยก็บุรีรัมย์ใช้อยู่ประมาณ จะสองคันมั้งครับ ก็รูปหล่อทีเดียวครับ อ่ะพี่หลงตั้งไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยเปิดครับนะ เออ อ่ะยืดได้ครับนะดูดูดู ดูเกลียว อ่า เกลียวเพื่อจะเก็บใบอ้อยครับอ่ะ เครื่องยนต์นั้นเหลือเฟือครับพลังเหลือเฟือเออ ลมนั้นเป่าแรงมากพี่น้อง เออ ส่วนใหญ่ใบอ้อยเยอะมากครับ โอ้ <laughs> มุดลงไปเลยครับมุด ก็ถือว่า ส่วนค่าตัวไม่แน่ใจเนาะนะครับลองสอบถามได้ รถขุดใหญ่ๆเดี๋ยวจัดให้ดูครับนะ โซนบุรีรัมย์ก็มีเหมือนกัน ครับสำหรับ Liugong รถตักล้อยางก็โอ้ก็ สวยดีครับ แมคโครรถตักรถเกรด รถบดถนน หรือว่ารถไถ โอ้ที่เสียกรจัดมานี่เพิ่งออกมาพี่น้อง ตั้งเป้าว่า โอ้สองหมื่นสองหมื่นตันก็ น่าจะหลายนะครับน่าจะ ตัดทีน่าจะประมาณ น่าจะได้ครับปีละสองสามล้านนะ อ่ะพี่หลงครับพี่หลง พี่หลงสองเพลาครับ สิบล้อช่วงนี้ก็รายได้ดีน้องพ่วงก็รายได้ดี เข้าโรงงานก็ บวกลบคูณหารก็ วันละสามพันสี่พันได้ครับนะถ้าพ่วงก็ เขาเป็นเที่ยวได้ท่องเที่ยว อาจจะได้ หกเจ็ดพัน อ่ะเดือนหนึ่งก็หลายตังค์ครับวิ่งอ้อยประมาณ ธันวามกราคมพามีนา มีนาครับอีกเดือนนะเอา รถช้าบรรทุกอ้อย น้ำตาลบุรีรัมย์ เอาเอ็นใส่ครับ โอ้ใบอ้อยนี่อัด ไม่มีโซนบุรีรัมย์ไม่มีรถ อัด ใบอ้อยนะพี่น้องท่านใดที่อยากลงทุนหรือว่ามาทำ ทำได้ครับ ใบอ้อยเยอะมาก เป็นหมื่นๆไร่นะครับ เป็นแสนไร่นะน้อง หลายหมื่นไร่ครับ โอ้ มุดไปเลยครับ นู่น เห็นแต่งวงไหมน้อง อ่ะสกรูถอยหลัง ก็เสียงเสียง safety ครับเสียงออดเสียงแตรดี ว้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บรายละเอียดครับ นี่ก็จะเต็มแล้วพี่น้อง <laughs> ได้นิดเดียวเอ้า เปิดทางก็จะยากนี่ครับ เปิดทางก่อน ทางก็จะปรับได้นะครับ เออ ตรงนี้กำลังปลูกอ้อยครับนี่ แต่ตรงนี้กำลังตัดอ้อย ตรงนี้ปลูกใหม่ครับ โอ้น่าจะประมาณ สามสี่สิบไร่ได้ครับเนี่ย อ้อยกำลังงอก งอกงามไหมน้องเนี่ย กำลังงามมิลีครับเนี่ย ถ้าฝนตกมาก็จะสวยกว่านี้ครับ อ่ะ สนใจ Liugong ดูได้ครับสอบถามได้มีทั้งรถขุดรถตัก รถตัดอ้อยนะครับ หรือว่ารถตักล้อยางหรือว่ารถกรีดรถบด รถไถ มีหมดพี่น้อง อ่ะ เวลาหมดหมดเวลาพี่น้องร้อนมาก ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ